สบายดีพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชรงมื่อสบูุสุกคนพี่น้องจา้าตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งโมงเข่งพี่น้อง ơi, เอ้ยแล้วเรื่องการได้ปิ้นห่านแล้วตอนนี้ก็ลังไปพี่น้องก็ลังขึ้นสวั์ <c oughs> กับเป๋าไก,ลแลก่แเลยกาเด็กๆสวัสดีสสดไปหับลูกอานางพี่น้องเอ้ยเลยกาไปหับยาไปหับมุสสูสุขสุกคนเลยพี่น้องเอ้ยไปมือเช้านี้มือว่าน,นีหลังจากมือวาน,นีเนาะ เพิ่นได้ใส่เลือดพี่น้องบังคับได้ใส่เลือดเนาะอลไรก็ตอนเศร้ามากมือนี้แล้วก็ทันหมอ,อกะอให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วหมอแล้วพี่น้องจ<ะ>้าไปน้ำไม่อ๋อง <ๆ S 1> าเพิ่นก็โทษน้ำแต่เศร้ากูเลยเนาะกมาเท่าพัดลมเปิดห้าแล้วเนาะเขาก็เลยว่าโอ้ยกระเทินได้เปิดแล้วก็ซีปิดกับซีบัวนั่นอันนี้นนนพัดชยัยเบาไกลไปน้ำกะบอยากไปน้ำเหมอแล้วกูอยากเพิ่นไปคนเดียวเป็นห่วงเพิ่นพี่น้องเลย บมได้ไปคนเดียวไม่ดูเนี่ยไปนําไ,ไปน้ำอะไรก็โมแต่ก็ไปนําแล้วการเรื่องก็คิดว่าอย่ามาหาออโต้เลยคิดหอนลูกพี่น้องเอ้ยบางเทอนะนั่งอยู่ห่าน,นะคึดพลาดคืดประเด็นน้ําลูกค่ะนะเออคิดว่าลินน้ําลูกแล้วลูกคั่วน,นั่นอันนี้บางเธอเฮาก็คืดไปนนั่เด้คึดนั่งโอ้ยบ่อย่าเกี่ยอลูกนะเนแี๋ยน,นี่ลูก ยังไงหิวยังไม่หิบอกได้เด้อเข็นลงมาเนาะคาฝากคาฝากอย่างหนึ่งหาซิฟันกีพ่อหยอกเฉยอเด้อะสุดหนึ่งเนาะกินนำกันสุดหนึ่งกินนำกันแล้วใต้ปลูกใต้คอยนะคือได้ไปน้ำบาตลูกใต้ขอวัดศิลุกิลัอยู่น้ำโอ่งเจ้าขึ้อยากไปน้ำโลกอยากไปวันบ่ลูกอยากไปฮับน้องบ่ แล้วก็อยากไปหากินน right? <laughs> <c oughs> ้า <público> จับแช่ปะลูกอ๋อยิ้มบ้านในโน่นเลยให้ลูกขาดเลยมีห้องนี่เกาะบ่โง่หรอพอมีมีห้องนอกนั่นมีเขาเบื่อเลยเด้อน้ำบักงูนี่นะอันเฮาอยากให้มันออกจากชีวิตเฮาบุญอยากให้มันมาสอกับชีวิตเฮาเหนื่อยเหนื่อยหายเนาะเมกะ แม่ก in ัดคัดเสีเทียงกัดเทียงบ่ได้มันคือความจริงนะแม่ก็เลยโอ้ยเดี๋ยวแม่จะสั่งซ้อนเหตดออกลูกแม่ก็ว่าแม่ก็บ่จังแน่สิว่าเนาะค่ะสิว่าน้องบ่ได้โง่กับสิเป็นการแบบเทียงนะเพราะมันความจริงเด้แม่พ่อลูกความจริงบ่แบงขอโทษเอื่อยในแม่ลูกจะสอเอื่อยนะบ่อยนานๆเห็ดดีๆพระเจ้าขอโทษเด้ออีอแกขอโทษเด้วยอั้นมีน้องสิบ่ขี่ดื้อว่เห็นต้อเกาละ ถูกต้องนะมี่ยกเบอรนะมี่นั่งกี่กันิมาต่ป่าพังนั่นไอ้ฝ่ายง่อยอันฝ่ายง่อยขาฝ่ายก็กินข้ามเลยดีใจเลยพี่น้องเอ้ยย่าเพิ่นก็ได้กลับบ้านแล้วเลยก็ปักทับน้อยลูกอานางก็สิได้กลับบ้านแล้วออโต้ก็สิมิมูแล้วพี่น้องเอ้ยไปอยู่ห้องหมอจนใหญ่เธอก่อนก็ถิศปลายเธอนี่กันสองทิศผูประจักษ์สอง ดีเจอนนท์เนาะอยู่ทาแขกเลยมาแล้วบ่วีเจอนนท์อยู่ทาแขกไปไปนะเรื่อยไปวัดทันใจตอนนี้มาแล้วบ่วีเจอนนทนะยังยอือี่ทแขกเะท่าแขกกีน่ะเขาเขมาคายเลยมันจนปูไเนี่ยนะจะยังลูกเ้หากนลคะจะว่าอย่างยั้ลูกยลูกออันซองไอ้น่องนี่ ได้แนอนนอม่เน,นีเยซม,มีกมัเบิ่งแต่หูนอกอยากเบิ่งแต่หูนอกขมัเบิงไอติอกอตโต้ว่าเอ้ยเป็นอะไรหลวงนวนบนอนติกดอกออโต้หอดแล้วหอดสวรรด์นาเขตแล้วพี่น้นองจะมาหาบน้องสองการน,ออน้องกัน ใี่โบบหจัคนใส่ชื่อนาไดดเนาะเราเรียนกัว่าเอานระดานลงชื่อเลยน้ำโมอีกเลยโอ้โหเมกเ็นยัขึ้นมาแมกอนี้เป็นยั้เอาของจริงเลยต้องทำต้องทำกินะเดของจริงดิเาะเฮ้ยของจริงนะต้องยกมือไหวไหมลูกอ้าถูก้านอยู่ฝี่คุำน้้ยนอะไรเด้อ ขึ้นนะซ้าถูกโบว่าไปตัวทีเซอร์อยู่ป่าประเดงนาะป่าเจ้าอยู่ชิซื้ออื้อปุหึนเอาไปเลยหมดจุ่งอ่ะเขว่าเอาไปบวชดิก็สิเอาไปเลยให้มันพอหูจักควมผ่าดักแดงกันเลยน่ะขอบน้ำเมนอ่ะหัวสะอึกสะโอไว้ได้เข้าห่องพุกหมดแบงเอาบอ่ ตาป้าป้าก็หาเหลือหาลาะเจ้านี้มาหาเหลือให้ข่อยเจ้าสองคนคือกันเลยเฮ้ยอาหารนี่ขับเรยอเขาขบอเขามาด้อันนี้นะวนเขาขอมากินนะดิเจ้าบูจือบอกโอ้โหมาไกจะมาไกโอ้ยมากับไพส์มากระพวนใม่ที่บอกินบอยังจะซื้อาเขากินขอบุนให้ก็แซ่บลขอบุ้นขบุ้คลายถั่วอะไรไป เ<อ>จ,จ้าปูยบ่เอ้ยกินไกินบ่เอ้ยสาวกันจีบแล้วก่อนเียไปหาคนอย่ห้องมอก่อนออจะแสบเนาะเย็นเนาะเป็นแตาเย็นเนะกลาคืนคไนไลยบ่อยโดยลลยได้ มีขนานเล็กๆน้ำให้มีน้ำโคองพี่น้องอันอยู่ฟังนะก็สิเป็นนั่นแล้วก็บรรจุที่ร้านีบอกเขาจะห่อจังหวัะของหมูตะฮานจะเรื่องก็เคยไปพี่น้องไปแต่กี่กี่ผัวเลยไปเกือบผุดไปทุกทิศนะเมื่อเธอทีหนึ่งไปเธอหนึ่งเมื่อเธอกะเดือนหนึ่งไปเธอหนึ่งเมื่อเธอกะทีหนึ่งไปซอมเพื่อแล้วแต่เธาได้สิบพันสี่ไปซถามแล้วนู้นยู่ซ้ายอันแล้วแนมมึงเห็นนั่นหน้าบ่อสินี่ ทนูนี่ทิงแดงนี่เออไปซื้อเลยสนใกล้ๆน,นี่แหละปัญหาอยู่พี่น,น้อง,งนี่นั่งทบไมงรหมพ่แม่อยู่รอเปล่าอยูไ่ไหนขี่ไปรถ <mar ole> นี่อยู่หนนี่นะยังตาปะเนี่ น okay, ี่อย im ู่ประเติร์นทำอะไรตอนนี้กำลังจะข้ามน้ำโขงแล้วนะนี่นี่อยู่หนานี่ขี่ไปนี่มองนี่บ่มองอันนี้มองรถจอดไล้ยรถจักรจอดไล้ย่บ่เขาจักจอดไล้ยจะใช้ปิดประตูของเขาปิดมองประตูของมันประตูเล็กนี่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 ประตูตัวนี้นี่แมนบ่ประตูตัวนี้แมนบ่นี่นี่ประตูตัวนี้นี่นี่นี่ แม่เลยนี่ประตูตัวนี่แหละแม่อันนี้แหละอืมจ้านเนาะล้วมีคนเสี่ยงนอืมมีคนหลอกอยากตายดิ่คนหลออยากแต่งแดดเป็นยูบอบตลอดเวลาได้๋ย่นี้ยูบอมไปสองทีตัวอยากต่งแดดงเล่ี้อง่ะนมนคลองพี่น้องฟังไทยพี่น้องจังหวัดาหารพี่น้องจ้าประตูผมเนาะ ไม่คือชิ้ไก่จะโดดเหรอ้องไปถ่ายหูบก,ก่อนถ่ถา่ถายหุบก,กับเ<อ>มียเนี่ยหอดแล้ว,ลวพี่น้องเลยามาหาบร้านพีนพ่น้องตอนนี้ก็กำลังเอาเครื่องขื่น

เออเอ๊ยยออะย<อ> <c oughs> ดีโอสฮลโหลฮักโหลแั่โหไดีลโหลฮัลโหล้ัลหลฮันโหลัลเหลฮั่โหลั้งหลฮัลโหลฮัลันหลัลหเ้มโลลลลลห มีตัวอ,อืนด้วยเหรอยะไรใแบ่แบบไม่ได้อันนั้กระซีบตัวกุ้งพันกีบนี่ไม้หรือเปล่าว่ะพันกูเล่าเลยซะซีบันไป ه, ไป่า้หนูมาแล้วป้าะมัยตรดนะฮะ ฟินหัวอันฟังออกเนี่ยเมื่อเฮือนเมื่อซานเด้อบ้านนี้ยคอยเด้อเอ้ยได้บอสได้อยู้จะอคอยได้โ <c ười> อ้ยเดยดสิเอาใครได้ไหมแม่งให้พอไหมลูก เอ้ยคือเป็นกระโตวละบาทนี่เนาะเฮ้ยต่างก้าวหรีเนาะแนมเนี่ยนะเห็นนะโลเบาเออขึ้นขึ้นสองขีดวะครับขึนขีดนั่งจากโลเลยนี่2โลติดไม่ายังคือว่าสโลเจ็บอกเอาตอนนั้นคือว่าสามโลเลยมันหลุดดิล้วเลยเอออล้วหมวนะปือไรนไปแม่ ใส่เลือจะหนาไสเลยบอกคำหนาไส่มเมนะี้ยงๆแล้วก็ห่อนี่ค่ะนี่นะี่นี่อันไอ้แบงไปนั่ไค่ะผมไป่ถูกปะเออเออเออหน้าค่ะคุณเอาแผลนะปุ๊กมันแดดพูดีบังบังคำเลยเนี่โ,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 โ้ม่นามาอันน,นั้นเลยให้ถ่ายคลิปตกเครื่องที่จะมาถหายฮันทอาบริจาคอ่ะ เมื่อจงมาถ่ายองเมื่อถ่ายแล้วเมื่อตายได้แน่เหรอแม่เห็นได้แน่แม่พันเห็นได้นะเห็นเอื่อยเห็นโคตรมาเลยโอ้โหเห็นคือสิบหัหายแล้วเนาะแม่มาั่บ้านนงครับสู่บ้านเราเด้อสวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีสุขสุขเดเอเดม๋ยวเมื่อบ้านทีไเบ่งงันค้องฝากคล้องฉันมาหามาจนใหญ่แล้วฮับ มาจะเ่นทงาคงมอกจะเนงตอนนี s <S non, ้เป็นเวลาสิบหนาฬาสนาทีแหน้อนอนเลยนอนเยโอ้ยสิบอย่างนอนอู่แล้วเนาะว่าขับบุเคยนอนกัคันบัวหายกับบนอนน้องนาวัเนาะสิบบัหากัใช้เลือดจ็กลิตรแมเครื่องลิตรบเลอนอ ุงนึ่งงนึ่งไงงนอ ide งามเอ้ยเงินมาใช้ด้เดี๋ยวมาอีกได้แบบนี้ได้มาใกลได้บ้ไขมาแกะได้ลูกวันนี้สพทาเพื่อยุ่งอนเพ่อนนานนะวหยเลือดนะใหญ่เพ่นยังเสพาเหากันแม่เขาคลายค้องไทยหักแม่้ายเลืองทหักฮารเลยยิ่งเขาจะว่าว่าอันเอาเลือดออกแห้งอ้วนไง พอมานั่นผลิตเลือดใหม่อีกหนาวมันแค่ขนะหมดเลยเจ้าบอกก็ไม่บอกวาสำหรับผู้ผูงเฮ้ยไม่ไหวนะนี่ข่อยบอกเอาเด้อเจ้าข่อยสิจอยตื่นไหมเจ้าออกสิบโมมดเลยเพื่อนแคเจ้ากระตัวเลือดผ่านบผ่านโบผ่านเจ้าตรวจวังได้นี่ยังโบผ่านแล้วที่เมาอีกไม่ไหวกแะปุกน้วมาหาย ใหญ่พอไหมสูออกน้ำอ่านี่อันนั้นมีคล้องมีผ้าอ้อมในแล้วก็มีสูงมีเสือะมาไหมอันมีเงินหายอันเขาเจ้าแซ่ลงอันกุ้งเม่ลุกอ่อนได้นะกุ้งกุ้งเม่ลุกอ่อนเขาเจ้าขาวอันนี้อันห้าวนะเขาแล้วห้าผัดแซ่ได้แล้วเขาเจ้าก็ะแท้อไปอีกปืนปืนบางใหญ่แดดดิ แ้ง่วเมอแห้งหน่เทยานะคือชีวิตเขามือมือปภะษา